สวัสดีครับ กลับมาพบกับ รายการ ที่จะพาคุณ ไปเที่ยวทั้งดวงดาว และกาลเวลา ตามช่วงเวลาต่างๆ โดยเราจะยึดถือเทคนิคกลไกการ ทำงานที่ สามารถกระโดดข้ามเวลา โดยจะทำให้เรารู้สึกว่าณช่วงเวลานั้นก็ยังมี ผู้คนดำรงชีวิตอยู่ณเวลานั้น เพียงแต่ว่าถ้าหากกาลเวลาไปถึงจุดที่เรียกว่า บุคคลนั้นได้เสียชีวิต ลงไปแล้วจะทำให้ถ้าเราข้ามไปเราก็จะเจอคนคนนั้นอยู่ ก็คือ เราก็จะไม่มองเป็นแบบภูตผีอะไรของพวกชาว ชนเผ่าซากาเซฟที่มี ประวัติความเป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์ในช่วงของ แอฟริกา แล้วก็เดินทางมาทั่วไปทาง เอเชียตะวันตก เฉียงใต้ ซึ่งก็จะ ค้นพบหลักฐานเรื่องของภูตผีปีศาจ ใน ชาวบางชาว ซึ่งในละแวกแถบนี้ จะมีแต่ชาววรรณะซุนรา ซึ่งเป็นชาววรรณะที่อยู่นอกอินเดีย โดยมีวรรณะเดียวกันหมดเลยทุกคน โดยไม่ต้องแคร์อะไรมากสำหรับตรงนี้ เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ จิตใจ ที่ติดตั้งลงใน การขับเคลื่อนของร่างกาย และทำให้มีการผลักดันไปสู่ การสร้างรูปแบบการดำเนินชีวิตวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ ของพื้นที่ต่างๆ โดยไม่ได้สนเรื่องของเชื้อสาย แต่จะสนในเรื่องของ วัฒนธรรม และการแบ่งแยกวัฒนธรรม และแบ่งแยกศาสนา แบ่งแยกชาว การสรรเสริญชาวบรรพกาลนั้นมีรูปแบบอยู่ ซึ่งก็จะมีโต๊ะในการ รำลึกนึกถึงสรรเสริญสดุดีชาว ทั้งผอง ก็จะเป็นแบบ เพื่อนด้วยนะ เพื่อนๆชาวก็จะมีโดยแบ่งเป็น ชาวต่างๆแยกออกไป โดยในปัจจุบันนั้นรูปแบบที่ค้นพบเกี่ยวกับพิธีกรรมก็คือการมีป้ายชาวอยู่ข้างบน ป้ายชาวเนี่ยก็จะเป็นชาวเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีชื่อไปตามชาวเทคนิคนั้นๆ ก็เหมือนกับว่ามีศาสนาแล้ว แล้วก็แยกเป็นนิกาย ต่างๆ แต่ว่าเนื่องด้วยว่ามุมมองด้านนิกายเป็นเรื่องของ แบบ ในเชิงของลัทธิ ซะเยอะก็เลยไม่สามารถเป็นลักษณะของชาว เพราะถ้าแบ่งเป็นลักษณะของชาวก็คือ ก็จะ เป็นศาสนาสารีที่มีชาวเยอะที่สุด ในจักรวาลเลยทีเดียว เพราะว่า ถ้าแบ่งเป็นนิกายก็จะเป็นรูปแบบของนิกาย แต่ถ้าแบ่งเป็นชาวก็จะเป็นรูปแบบของชาว ดังนั้นความแตกต่างตรงนี้จะไม่เหมือนกัน โดยเราจะแบ่งประเพณี การสรรเสริญเอาไว้ในรูปแบบของลำดับเหตุการณ์ว่า พิธีแบบนี้ เหมาะกับช่วงเวลาไหน หรือเป็นรูปแบบที่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ เหลือมากน้อยแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่าแบบดั้งเดิมมันเริ่มจะเหลือน้อยและหาได้ยาก มากขึ้นซึ่งก็คือแบบแรกที่ เราได้ระบุไป แต่ก็จะมีแบบ ใหม่ๆปรากฏขึ้น ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากแบบแรก แต่ว่ามีการดัดแปลงและก็ปรับเปลี่ยน ซึ่งทำให้ไม่เหมือนกับในอดีต ทำให้เราต้องแยกออกเป็น รูปแบบที่2นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะมาดูความแตกต่าง ของแต่ละช่วงเวลาและ พิธีกรรม ที่มีผลต่อณช่วงเวลานั้นๆ เพราะว่าพิธีกรรมต่างๆเพื่อณช่วงเวลานั้นๆไป หลังจากที่ประเพณีได้เกิดขึ้นอย่างยาวนานเป็นเส้นลำดับเหตุการณ์ เส้นแห่งกาลเวลาได้ก่อกำเนิดแล้วก็จะ ไปงอกไปตามกระแสเวลา ทำให้เราก็สามารถที่จะ รู้ถึงการมีอยู่ตรงนี้ ประเพณีเคารพศาสนา ซารีในยุคที่ มีการแข่งแย่งแย่งชิงในแง่ของ พวกกลุ่ม หรือพวกชาวที่มันเป็นดึกดำบรรพ์มันจะเป็นพวกนักล่า มันจะเป็นกลุ่มอื่น ส่วนกลุ่มของชาวศาสนาซารีจะเน้นการปลูก ส่วนพวกชาวนักล่าอย่างพวกชนเผ่าซาไกซิฟ หรือพวกที่เน้นแบบ ข่มขู่เพื่อเรียกร้องการบริจาคหรืออะไรแบบนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มพวกนักล่า ซึ่งเป็นนักล่าเพื่อการกินโดยไม่ได้ปลูกการเกษตรเช่นเดียวกับศาสนาซารี ดังนั้นระบบขับเคลื่อนจึงมีความ แตกต่างกันอย่างมาก ที่ทำให้เห็นเป็นรูปแบบที่ ไม่พึงประสงค์หลากหลายของ ชนเผ่าซาไกซิฟที่ ปลูกอะไรไม่เป็น เราจะเห็นได้ว่าเป็นประเพณีแบบ หาอาหารด้วยกันหาของป่าเป็นส่วนใหญ่ ล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไอ้ส่วนนี้ชาวอื่นก็ทำได้ แต่ว่า มีการยึดถือการเก็บเป็นหลักโดยไม่มีการปลูก เราจึงพบได้ ง่ายในกลุ่มพวกนักล่าพวกนี้ แต่ดังนั้นชาวปลูกก็ดีกว่าชาวนักล่า แต่ ศาสนาซารีก็มีทั้งปลูกแล้วก็ล่า เนื่องจากว่า มีพวกสัตว์มากินพืชผลทางการเกษตร ทำให้เขาอาจจะสูญเสียการเกษตรได้ ส่งผลทำให้ มีการล่าสัตว์ ดังนั้นเหตุผลของการล่าจึงไม่เหมือนกัน ดังนั้นการล่าในศาสนาซารีนั้นจะมองว่าเป็นการปกป้อง พืชผลพืชไร่ผลการผลิตต่างๆ ให้ได้รับปริมาณที่ถูกต้องเหมาะสม และข้ามช่วงเวลาของฤดูหนาวได้ แต่การล่าแบบชนเผ่าซาไกเซฟนั้น จะมีลักษณะของ การไม่ได้ปกป้อง แต่เป็นรูปแบบของคนที่หิวกระหาย แล้วก็ไม่มีประเพณีการใส่เสื้อผ้า จึงไม่มีเสื้อผ้าปรากฏ ดังนั้น พวกชนชาวเนี้ยเป็นแบบลักษณะสายพันธุ์เป็นวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนามีรูปร่างผมหยิกจมูกใหญ่ปากใหญ่หรือรูปแบบที่เราเห็นก็จะเป็นซาไกที่อยู่ในเมืองที่ได้รับความรู้วิทยาการจาก พวกชาวที่ไปช่วยเหลือ แล้วก็ไปเอาคนเหล่านั้นเข้ามาการช่วยเหลือนั่นหนึ่งก็คือ เชื่อว่าจะมีเมตตามหานิยม ก็ไปเอาชาวนั้นมา หลังจากที่เอาเข้ามาแล้วเอามาเรียนหนังสือจนกระทั่ง สอบติดหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นการล่อความรู้ของผู้สร้าง ดังนั้นชาวอนาสนาผู้สร้างเนี่ย ก็ต้องสูญเสียความรู้และวิทยาการเหล่านั้นให้กับกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้คิดค้น ทำให้คนเหล่านั้นขึ้นมามีอำนาจและก็ปกครอง เพียงเพราะว่าความเมตตามหานิยมตรงนั้นซึ่งต้องคิดหน้าคิดหลังจนไปถึงอนาคตตามลำดับเส้นเวลานี้ เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์จะนำไปสู่การเซตตัวของ เหตุการณ์กับเวลานั้น เพราะในภายหลังเราอาจจะต้องไปบูชา พวกชาวซาไกเซฟที่มามี อิทธิพลและอำนาจก็คือจะถูกสับเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็น บูชา เผ่าเปรตหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก็มีที่มาจาก พวก ชนเผ่าซาไกแล้วก็กลายมาเป็นชนเผ่าฤาษีพระ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงทรงผม ของชนเผ่าเนี่ยจะมีลักษณะ ที่รูปปั้นให้สังเกตจะมีลักษณะของ ชนเผ่าซาไกอยู่หนึ่งอย่างซึ่งก็คือ บริเวณทรงผม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ ชาวนักล่าพวกนี้ หลังจากที่ เจ้าชายทอ ได้ ข้ามดวงดาวไปปกครองอยู่ที่ดาวอื่นก็ได้รับยศจากศาสนาซารีเป็น ทอเทพเจ้ามหาราชแห่งวานาฮาม50ประเทศ ซึ่งก็ครองได้ทั้งดวงดาวเลย และเป็นผู้ที่มีคนรู้จักมากที่สุดมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วทั้งจักรวาล เรียกได้ว่าต้องรู้จัก และโด่งดังมากบนดวงดาวนี้ ซึ่งจะมีหลายชาว และอยู่ในหลายๆประเทศซึ่งก็จะมีระบบการปกครองที่ค่อนข้างจะ กว้างมากขึ้น รวมถึงไอ้พวกที่ไม่มีประเทศด้วยพวกที่ไม่มีประเทศส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้สังกัดของประเทศใด เพราะประเทศเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็หายไปตามกาลเวลาแต่ชาวเนี่ยสำคัญสุด ถ้าชาวไม่รอด ประเทศไม่รอด ก็จะเสียทั้งหมดแต่ถ้าชาวรอดประเทศก็ตั้งใหม่ได้เพราะว่าประเทศก็เหมือนกับรั้วหรือเขตแดนเท่านั้นเองก็เหมือนกับพื้นที่สวนซึ่งก็จะมีนะ เนื่องจากคำในปัจจุบัน มีการเรียก ด้วยคำว่าบรรพบุรุษ คำว่าบรรพบุรุษเนี่ยยังไม่ได้ให้ความหมายที่ถูกต้องได้ ซึ่งบางความหมายจะให้หมายถึงว่าต้นกำเนิดของร่างกายบางความหมายจะให้ความหมายว่าเป็นที่มาของบุญคุณเป็นคนมีบุญคุณ ให้ผลประโยชน์อะไรแบบนี้ซึ่งจะมีความหมายที่สลับสับสนมากสำหรับในอนาคตในอีก หลายพันปีข้างหน้าเพราะจุดกำเนิดของศาสนาซารีเนี่ยลิมิตอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปีก่อน นะซึ่งเราต้อง มองให้ ครบทุกช่วงเวลาทำให้เราสามารถกระโดดข้ามเวลาไปช่วงนั้นเวลานั้นได้ เพื่อที่จะเห็นรูปแบบต่างๆ เทคนิคการเคารพชาวบรรพกาลในช่วงยุคแรกๆเลยเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ รูปแบบที่พบเนี่ยนะอันที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ตั้งแต่ 9,000 8,000 7,000 6,000 5,000 เนี่ยจะเป็นช่วงที่ยาวนานที่สุดของศาสนาสารี ซึ่งเหตุการณ์ใหญ่ๆไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะในช่วงยุคแรกๆนั้น ยังไม่มีเทพเจ้ามหาราชอย่างทอซึ่งเป็นเทพเจ้ามหาราช พระองค์แรก ที่อยู่ในศาสนาซารีและรับการแต่งตั้งจากศาสนาซารี ซึ่งไม่ได้ตั้งมาตั้งแต่ อยู่ที่อื่นนะก็คือตั้งที่นี่แหละ และก่อให้เกิดระบบนักรบขึ้นมาเพื่อการปกป้องจากพวก ชนเผ่าสกายเซฟนักล่าและพวกกลุ่มชาวบริจาค ที่มีอิทธิพลขึ้นมาจากพวกชาวนี้ แล้วก็เป็นในลักษณะของ สัญชาติกับเชื้อชาติเนี่ยนะต้องแยกกัน เช่นเป็นเชื้อสายอย่างหนึ่งแต่สัญชาติเป็นพวก ชนเผ่าสกายเซฟซึ่งพอมาสร้างรูปแบบผสมผสานกันขึ้นมาก็จะเกิดชาวกินบริจาคซึ่งเป็น ชาวใหม่ที่เป็นนักล่า ข่มขู่การบริจาคต่างๆ เพื่อที่จะแบบในเรื่องของ การตาย ที่เผาที่จริงเราสร้างเองก็ได้ที่เผามันก็คือตามปกติศาสนาซารีก็จะเผาอยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องไป อ้างเตาเผา สามารถเผาได้แต่การข่มขู่เนี่ยทำให้คนค่อนข้างหวาดกลัวในกลุ่มพวกชาวกินบริจาคทำให้ไม่สามารถกลับมาเกิดเป็นศาสนาซารีได้ ดังนั้นตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับเตาเผาด้วย ว่าจะเผาแบบ ของตนเองหรือว่าจะเผาแบบ ของชนเผ่าฤาษีพระซึ่งต้องระมัดระวังมากในเรื่องนี้เพราะถ้าตายแล้วกลับมาเกิดไม่ได้ก็เท่ากับว่า ไม่สามารถที่จะมี บอดี้เป็น กายที่เหมาะสม ต่อการกำเนิด ของจิตใจ ในร่างกาย ที่เหมาะสมเท่านั้น เพราะไม่ใช่นั้นร่างกายที่แบบมันเสื่อมสภาพไปแล้ว 50% แบบนี้ของชาวกินบริจาค เพราะมันงอกเติบโตขึ้นมาจากการกินบริจาคเท่านั้น มันไม่ได้ปลูกมันไม่ได้ขับเคลื่อนเพื่อการปลูก ซึ่งมันจะเกิดความไม่สมดุลจากการที่มันได้กินเยอะเกินไปการที่มันได้กินเยอะเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อจำนวนการกำเนิด ของร่างกายชาวกินบริจาคที่มากเกินไป ก็จะเป็นที่มาที่ไปของร่างกายแต่ถ้าเป็นกายเกษตรก็จะสมดุลกว่าเพราะจะสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตกับจำนวนคน ก็ เกิดในแง่ของวิถีชีวิตนะก็คือไม่ใช่ในแง่ของว่าเชื้อสายเดียวกันทำไมไม่เหมือนกันเอาก็เพราะอย่างนี้ไงเราจึงต้องมีการแยกแยะ ว่าเป็นการบูชาตระกูลเนี่ยจะเกิดในช่วง ยุค หลังๆสุดเลยซึ่งเป็น รูปแบบที่ค้นพบ ในกลุ่มที่เป็น พ่อค้าเป็น ผู้ที่มีแบบทำเกี่ยวกับการค้าขาย ก็จะเกิด ประเพณีการนับถือที่ยิ่งใหญ่ก็คือทุกคนพนักงานจะมานับถือ รูปของ ผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้ง บริษัท หรืออะไรแบบนี้ที่ เป็นของ ชาวที่นับถือศาสนาซารี แต่ว่าคนที่นับถือมักจะเป็นคนต่างชาว ก็ได้ เพราะว่าเป็นการ ยกย่องผู้ก่อตั้งบริษัท ก็คือเป็นการนับถือตระกูล ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตระกูลนั้นก็จะ เป็นของตระกูลใดตระกูลหนึ่งไป ซึ่งก็จะไม่ได้เป็นการนับถือชาว ซึ่งเป็นการค้นพบใหม่ ซึ่งจะไม่มีในยุคก่อนที่จะมีสิ่งนี้ ดังนั้นความนิยมตรงนี้ก็จะเริ่มมาจากกลุ่ม พ่อค้าแม่ค้าที่ มีอิทธิพล ในการค้าขาย ซึ่งพอประเพณีบูชาพูดผีปีศาจ ไปเห็นประเพณี นับถือยกย่องตระกูลเนี่ย ของ ทางศาสนาซารีเนี่ย ซึ่งก็ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลง ในหมู่ผู้ที่อยู่ในชนเผ่าฤาษีพระ ที่บูชาเผ่าเปรต ซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างใหญ่อันอยู่เบื้องหลังของชนเผ่านี้ โดยฉากหน้าอาจจะดีแต่ว่าฉากหลังก็คือเป็นตัวจริงนะ ภายใต้วิถี กินบริจาค ดังนั้นคำพูดกับกระทำจริงจะไม่ค่อยตรงกัน ดังนั้นคำสอนกับกระทำจริงก็จะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกัน และตรงนี้แหละคือเหตุผลที่ว่า ความ แตกต่างตรงนี้แหละ ที่ทำให้คนเริ่มรู้สึกว่า ไม่ควรนับถือ นั่นคือเหตุผลที่ไม่ควรแต่งงานข้ามชาวตั้งแต่แรก ซึ่งจะไม่ทำให้เกิด ศาสนาแปลกๆ ศาสนาลูกครึ่ง หรือวิถีชีวิตที่ดูแล้วไม่ใช่วิถีชีวิตนะ เป็น วิถีกินบริจาค เป็นวิถีบาปที่ดำรงเป็น ประจำวันแบบหนึ่ง อย่างประเพณีเนี้ย ดัดแปลงขึ้น มานะ เนี่ยคือตามที่เห็นในภาพก็คือ เป็นประเพณี ปู่ย่าตายาย รดน้ำดำหัว ลูก หลานเหลนของตัวเอง ซึ่งประเพณีนี้เกิดขึ้น เพื่อเทศกาลสงกรานต์ เป็นการทำพิธีเกี่ยวกับการให้ปู่ย่าตายายเนี่ยมาบูชา แม่ ซึ่งเป็นลูก ของปู่ย่าตายายอีกทีหนึ่ง ก็คือหลังจากที่คนนั้นถูกถอนจากการเป็นแม่แล้ว กลายเป็นปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายต้องบูชาแม่ และ จาก กลไกตรงนี้นี่เองทำให้เราเห็นหลักเทคนิคตรงนี้ว่า ปู่ย่าตายายต้องบูชาลูก และบูชาเหลน ในการรดน้ำดำหัวเหลนในวันสงกรานต์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ มีที่มาที่ไปอันสลับซับซ้อน โดยมีโครงสร้างดัดแปลง มาเรื่อยๆ คือจากอินเดีย อินเดียก็จะมีเทศกาลสาดสี โดยเอาผงสีที่ เป็นแบบ ไม่เป็นอันตราย เป็นผงสีที่ เป็นสารชีวภาพ สีตามธรรมชาติที่ได้จาก พืชพันธุ์ต่างๆ ก็เอามาใช้เป็นผงแป้งนะ ก็ถูกดัดแปลงโดยศาสนาซารีของชาวไตไง ซึ่งเอา ไปดัดแปลงเป็น ประเพณีสาดน้ำกัน แล้วต่อมา วันขึ้นปีใหม่ไทย เนี่ยจะ มีอายุไม่ค่อยมากอันนี้ ซึ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นาน ไม่กี่ร้อย ก็ จะ เอา ลอกมาเลย ลอกประเพณีสาดน้ำมา ลอกประเพณีสาดน้ำมาเสร็จแล้วก็ เอาประเพณีรดน้ำ ดำหัวผู้ใหญ่ของชาว ไตใหญ่มาดัดแปลงเป็นรดน้ำดำหัว ชนเผ่าฤาษีพระ ศาสนาตรุษจีนนั้นเกิดจากการ อัปเกรดศาสนาซารีขึ้นมา แล้วก็ทำการแยกตัวเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อน เพื่อสร้างหลักการที่มีความชัดเจน และรวบรวมวิถีทางเอาไว้มากมาย ซึ่งกลายเป็นว่าวันที่เกี่ยวข้องกับ การ เซ่นไหว้สรรเสริญเทพเจ้ามหาราช และเทพเจ้า มหาราชพระองค์ใหม่ๆที่มีการแต่งตั้งมานั้น ซึ่งตรงนี้จะไม่ได้ผูกโดยสายเลือด แล้วก็ไม่ได้ผูกว่าต้องเป็นพ่อหรือลูกกันมาก่อน เพราะว่าขนาดราชาโอดินเองก็ไม่ได้เป็นเทพ ของที่ใดเลย แต่เป็นเพียงแค่พ่อเฉยๆ ปกครองแค่ประเทศบน ดวงดาวแอสการ์ด แต่ทอเทพเจ้ามหาราช ปกครอง ดินแดนวานาฮาม ส่วน ที่ดวงดาวมิดการ์ดเนี่ย ก็จะมี ศาสนา ซารีปรากฏอยู่ที่นี่ด้วย เพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายจากวานาฮามกับมิดการ์ด ถึงกัน ก็แสดงว่า ในทั้งจักรวาลนี้มีศาสนาซารีอยู่แค่2ดาวนั่นก็คือ แผ่นดาววานาฮามและดาว มิดการ์ด2ดวงดาวเท่านั้น และเราก็จะมาดูว่า พื้นที่ ที่มีการปรับปรุงศาสนาซารีไปเป็น ศาสนาตรุษจีนเนี่ยมีกี่ที่ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า ศาสนาด้านมืดก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกันชนเผ่าฤาษีพระเนี่ย ก็จะ ลอกเลียนแบบโดยการสร้างศาสนาบูชาปู่ย่าตายายขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับ การเสียชีวิต แล้วก็ตายไปทำให้ คนเอารูปเนี่ยมา ตั้งเพื่อบูชา ปู่ย่าตายาย ซึ่งอันนี้ก็มักจะทำแข่งกับ วันของศาสนาตรุษจีน แล้วก็วันสารทจีน วันสารทจีนเนี่ย จะเป็นวันที่รำลึก ถึงบรรพบุรุษ ซึ่ง เรามาทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเล็กน้อยก็คือ เป็นการนับถือชาวบรรพกาลเมื่อ 1,000 ปีก่อน เพราะถ้าใช้คำว่าบรรพบุรุษปั๊บจะไปตรงกับของชาวชนเผ่าฤาษีพระ ซึ่งเป็นอะไรที่ดัดแปลงแล้วค่อนข้างเยอะ ซึ่งส่งผลทำให้มองว่าไม่ใช่ชาว เพราะว่าเป็นการ บูชาแค่ปู่ย่าตายายของตัวเองเท่านั้น ก็คือจะมีโครงสร้างที่แยกกันเป็น ชิ้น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 เหมือนกับเราตัดกระดาษอะเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดเป็นชิ้น ดังนั้นก็จะเป็นลักษณะนั้นกระจัดกระจาย ทำให้ไม่มีความเป็นปึกแผ่น เหมือนวันสารทจีนที่มีความเป็นปึกแผ่นเป็นชาวบรรพกาล ดังนั้นการเรียกข้ามกันจะส่งผลทำให้เกิดการสู้กัน ซึ่งต่อมาวันบูชาปู่ย่าตายายถูก ฤาษีพระจับให้กลายเป็นวันบูชาเปรต เปรตกลายเป็นบรรพบุรุษ ซึ่งตรงนี้จะถูกเอามา ผูกโยงหลอมแล้วก็กลายเป็นอันเดียวกัน ก็กลายเป็นว่า วันศาสตร์พุทธเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับวันบูชาปู่ย่าตายาย อันเป็นบรรพบุรุษเปรต ก็คือพอตายปั๊บก็ไปรวมเป็นหนึ่งกับเปรต แล้วก็กลายเป็นเปรต อยู่ในก้อนเมฆดำ หกชนชั้นนั่นนะก็คือเมฆดำสวรรค์ดำหกชนชั้นเป็นที่อยู่